ต่อไปขอเชิญคุณชาลีเจริญสุขครับ
ครับ กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับชาลีเจริญสุขสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ จากจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ขอหารือท่านประธานสภาทั้งสามท่านเลยครับวันนี้ขึ้นพร้อมกัน เนื่องจาก หลายวันหลายอาทิตย์ไม่ได้หารือก็ขอสองเรื่องเช่นกันครับเรื่องแรกครับก็อยากจะขอบคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับที่ได้ท่านได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางก็คือกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิ ซึ่งทางจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นประธานกลุ่ม กับกลุ่มจังหวัดนะฮะท่านก็ได้ ให้กระทรวงคมนาคมนะครับได้สำรวจเพื่อที่จะทำวงแหวนรอบจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเชื่อมโยงจังหวัดทั้งห้าจังหวัดและเชื่อมโยง ภูมิภาคภาคอีสานและเชื่อมโยงไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านซึ่ง เอ อี ซี ก็จะถึงแล้วก็คือประเทศกัมพูชาขณะนี้กำลังสำรวจอยู่ครับรับฟังความคิดเห็นกันอยู่ก็คงจะราบรื่นครับ ผมหวังว่า ทางท่านนายกรัฐมนตรี และทางกระทรวงคมนาคมนะอยากอยากจะให้เร่งรัดหรือดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในรัฐบาลชุดนี้เลยเพราะว่าชาวแปดริ้วรอมานานครับปัญหารถติดในเมืองแล้วก็การเดินทาง มาไหว้หลวงพ่อโสธรก็จะเจอปัญหาตลอดคือรถติดต่อไปนี้จะมีวงแหวนรอบเมืองแปดริ้วสามร้อยหกสิบองศาจะทำให้การจราจรนั้นระบายได้ดีเป็นความหวังของชาวแปดริ้วครับท่านประธานที่เคารพครับฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเลยครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับ เนื่องจากผมได้รับการร้องเรียนจากทางผู้พิการทางด้านหูวันนี้จะเห็นว่าการถ่ายทอดสดของ สภาผู้แทนและของสภานะครับสภาปฏิรูปแห่งชาติก็ดีเนี่ยจะมีล่ามภาษามือ แต่ท่านเชื่อไหมครับยังมีผู้พิการในประเทศไทยเนี่ย เยอะมากครับตัวเลขนะครับ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รายนี่เป็นข้อมูลจาก สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติพกนะและท่านทราบไหมครับว่ามีผู้พิการทางหูเนี่ยคือไม่ได้ยินนะครับเห็นแต่ว่าดูการถ่ายทอดไม่รู้เรื่อง จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน สองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ฉะนั้นก็อยากที่จะให้อย่างนี้ครับท่านประธานครับ อยากจะให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้เข้าไป มีงบไปในการที่จะสอนให้ผู้พิการทางเสียงที่ไม่ได้ไม่ได้ยินเนี่ยนะครับ ให้ได้รู้จัก และรู้วิธีอ่านล่ามภาษามือที่ขณะนี้นะครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่ แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่คอย บอกถึงว่าเราพูดอะไรกันอยู่ เราทำอะไรกันอยู่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นการลดความเหลื่อมล้ำ นะครับ ให้เขาได้ทราบเหตุการณ์การทำงานของประเทศชาติของเราว่าเป็นอย่างไรต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญท่านประธานกรรมาธิการแถลงครับ
กราบเรียน <coughs> ท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ กระผมนายทองฉัตร หงส์รัตนารมณ์ ประธานกรรมาธิการปฏิรูปพลังงาน สภาปฏิรูปแห่งชาติ ขออนุญาตท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาตินำเสนอรายงานการศึกษา ข้อคิดเห็น และข้อเสนอโครงการเรื่องการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ของคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานต่อสภาปฏิรูปแห่งชาติ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ และส่งข้อเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาดำเนินการต่อไป <coughs> ข้อเสนอของโครงการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการส่งเสริมการใช้ การผลิต และการวิจัยพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ โดยมีข้อเสนอให้ภาครัฐ กำหนดนโยบายที่ชัดเจนในการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายในอนาคต คณะกรรมาธิการพิจารณาเห็นว่าการใช้ งานยานยนต์ไฟฟ้าก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการทั้งต่อประเทศชาติและต่อประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วยลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ เป็นการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนตามพันธกรณีที่ประเทศไทยมีต่อประชาคมโลก รวมทั้งเป็นผลดีต่อสุขภาพของประชาชน เนื่องจากไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศอีกด้วย ด้วยประโยชน์ของยานยนต์ไฟฟ้าดังกล่าวทั่วโลกจึงกำหนดให้ความจึงให้ความสนใจกับยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ยานยนต์ไฟฟ้าสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานที่หลากหลาย รวมถึงการใช้พลังงานจากพลังงานทดแทนและพลังงานหมุนเวียน เพื่อนำมาประจุไว้ในแบตเตอรี่ โดยมีการพัฒนาประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ที่ทำให้ต้นทุนของยานยนต์ไฟฟ้ามีความเหมาะสมยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ส่งผลให้เริ่มมีการนำยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้อย่างแพร่หลายในหลายประเทศ สำหรับประเทศไทย ข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่าการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ายังไม่แพร่หลายนัก แม้ว่าจะมีการศึกษาวิจัยและทดลองใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน แต่ก็ยังไม่สามารถขยายผลให้มีการใช้งานจริงอย่างกว้างขวางและเป็นรูปธรรม เนื่องจากปัญหาหลายประการด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาครัฐไม่มีนโยบายที่ชัดเจน ทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าในระดับใช้งานทั่วไป ยังมีการนำเข้าในราคาที่สูง และประชาชนยังไม่มีความมั่นใจในการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ยังไม่มีความมั่นใจ ที่จะลงทุนผลิต และขายยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ ตลอดจนยังขาดกฎระเบียบ และมาตรฐานเพื่อรองรับการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้า และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างครอบคลุมครบวงจร คณะกรรมาธิการได้เล็งเห็นความสำคัญของการปฏิรูปการใช้พลังงานในภาคขนส่ง และการอนุรักษ์พลังงานด้วยการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีแนวคิดให้มีการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ ทั้งยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานบนถนนทั่วไปและบนถนนในท้องถิ่น และสนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรมผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม คณะกรรมาธิการ จึงได้จัดทำข้อเสนอโครงการเรื่อง การส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ต่อสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและนำเสนอ ต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติและสมาชิกที่เคารพกัน ในส่วนเนื้อหาของรายงานของคณะกรรมาธิการ กระผมขออนุญาตให้นายอลงกรณ์พลบุตร ประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียน และอนุรักษ์พลังงานในคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานสภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นผู้นำเสนอต่อไปขอบคุณครับ
เชิญครับคุณอลงกรณ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ กระผมนายอลงกรณ์พลบุตร กรรมาธิการปฏิรูปพลังงาน และประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนและอนุรักษ์พลังงาน ขอนำเสนอรายงานโครงการปฏิรูปเรื่อง การส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ดังต่อไปนี้ หัวข้อของการนำเสนอจะประกอบไปด้วย หก ประเด็นหลัก ได้แก่ หนึ่ง แนวคิดของการปฏิรูป สอง เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า สาม ปัญหาและอุปสรรคในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า และวัตถุประสงค์ของคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า สี่ ประเด็นการศึกษาและวิธีการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ ห้า ผลการศึกษาและสรุปแนวทางการปฏิรูป หก ข้อเสนอประเด็นการปฏิรูปและแนวทางการดำเนินการที่นำเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติ จำนวน ห้า ประเด็น เมื่อกล่าวถึงแนวคิดของการปฏิรูปในรายงานฉบับนี้ คณะกรรมาธิการเห็นว่าการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากต่อประเทศชาติและประชาชน กล่าวคือช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงนำเข้าจากต่างประเทศ เพิ่มทางเลือกในการใช้พลังงานและยานยนต์ของประเทศและประชาชน และส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ทั้งนี้เป็นไปตามกรอบ หลักการปฏิรูปหรือ Conceptual Design ของคณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงาน ในประเด็นที่เกี่ยวกับพลังงานทดแทน และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมให้ยานยนต์ไฟฟ้า และเพิ่มการใช้พลังงานไฟฟ้าในระบบโลจิสติกส์ของประเทศ โดยกำหนดเป้าหมายในการผลักดันให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน หรืออาเซียน บี เอช วี Hub ดังนั้นเพื่อให้บรรลุ แนวคิดของการปฏิรูปดังกล่าวข้างต้น ภาครัฐจึงควรดำเนินการในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้มีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ทั้งยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานบนถนนทั่วไป และบนถนนในท้องถิ่น สอง สนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการและส่งเสริมผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรมผลิต ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง สาม แก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม เมื่อกล่าวถึงประเภทของยานยนต์ไฟฟ้าสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด ประกอบด้วยเครื่องยนต์เผาไหม้ภายใน เป็นต้นกำลังในการขับเคลื่อนหลัก ซึ่งใช้เชื้อเพลิงที่บรรจุในยานยนต์ และทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ยานยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาต่อยอดมาจากยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริด โดยสามารถประจุพลังงานไฟฟ้า ได้จากแหล่งพลังงานภายนอก ทำให้ยานยนต์สามารถใช้พลังงานพร้อมกันจากสองแหล่ง สาม ยานยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Battery Electric Vehicle หรือ บี เอ อี บี อี วี เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่มีเฉพาะมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นต้นกำลังใน ให้ยานยนต์เคลื่อนที่และใช้พลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในแบตเตอรี่เท่านั้น ไม่มีเครื่องยนต์อื่นในยานยนต์ ดังนั้นระยะทางการวิ่งของยานยนต์จึงขึ้นอยู่กับการออกแบบขนาดและชนิดของแบตเตอรี่รวมทั้งน้ำหนักบรรทุก สี่ ยานยนต์ไฟฟ้าแบบเซลล์เชื้อเพลิง เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่มีเซลล์เชื้อเพลิงหรือ Fuel Cells ที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงโดยใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ทั้งนี้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสามารถผลิตได้จากการแยกน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า หรือจากเชื้อเพลิงฟอสซิลโดยตรง จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการพบว่าการใช้ยาน การใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมีอย่างจำกัด ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า มีการจดทะเบียนยานยนต์ไฟฟ้าทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คันเท่านั้น แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คัน รถยนต์ไฟฟ้า สี่สิบแปด คัน รถโดยสารไฟฟ้า ยี่สิบเจ็ด คัน และรถบรรทุกเพียง เก้า คัน ซึ่งนับว่ายังมีปริมาณที่น้อยมาก ทั้งนี้เนื่องจากการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ประสบปัญหาและอุปสรรคหลายประการ อาทิเช่น ภาครัฐไม่มีนโยบายที่ชัดเจนและไม่มีมาตรการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรม ยานยนต์ไฟฟ้าในระดับใช้งานทั่วไปยังมีการนำเข้าในราคาที่สูง ประชาชนยังไม่มีความมั่นใจ ในการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ยังไม่มีความมั่นใจที่จะลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย คณะกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานพิจารณาเห็นว่า ด้วยสภาพของประเทศไทยในฐานะที่เป็น ผู้ผลิต รถยนต์ หนึ่งในสิบของโลก จนมีฉายาว่าเป็น Detroit of Asia มีการผลิต รถยนต์ไม่น้อยกว่า สอง ล้านคันต่อปี มีการผลิตจักรยานยนต์ไม่น้อยกว่า สอง ล้านคันต่อปี จึงทำให้เรามีศักยภาพที่ใช้ทั้งอุตสาหกรรมที่มีอยู่และอุตสาหกรรมต่อเนื่องในเรื่องชิ้นส่วนและอุปกรณ์เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาต่อยอดมาสู่การเป็นเป้าหมายของการเป็นศูนย์กลาง ของยานยนต์ไฟฟ้า แบบ บี อี วี หรือการใช้แบตเตอรี่ในอาเซียน ในขณะที่แนวโน้มของโลกนั้นได้มีการพัฒนาก้าวไกลแบบก้าวกระโดดถือเป็น Future Champion หรือว่าเป็นอนาคตของการส่งเสริม การลงทุนสำหรับประเทศไทย ซึ่งประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคอาเซียนหรือในภูมิภาคใกล้เคียง ล้วนแล้วแต่ได้มีนโยบายและยุทธศาสตร์ชัดเจนในการขับเคลื่อนพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าเช่น ในประเทศอินโดนีเซียนั้น ได้มีโครงการที่เป็นนโยบายในการพัฒนา ต้นแบบยานยนต์ไฟฟ้า และตั้งเป้าหมายว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรืออีกเพียง สามถึงสี่ ปีข้างหน้า อินโดนีเซียจะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เชิงพาณิชย์ได้ อย่างน้อยเริ่มต้นในปีแรก หนึ่งหมื่น คัน หรือประเทศอินเดียนั้นก็มียุทธศาสตร์นโยบาย ส่งเสริมพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า ตามวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบ นั่นก็คืออีกเพียง ห้า ปีข้างหน้า อินเดียก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่จะมีการผลิต ยานยนต์ไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์เช่นเดียวกัน แม้แต่ประเทศข้างเคียงอย่างกัมพูชา ก็ได้มีการพัฒนา ยานยนต์ไฟฟ้าในระดับของภาคเอกชนขึ้นและมีการจำหน่ายออกไปทั่วโลกในขณะนี้ ส่วนของประเทศไทยนั้น จากการที่ได้มีการรับฟัง การชี้แจง ของบรรดาส่วนราชการและภาคเอกชนภาควิชาการที่เกี่ยวข้องร่วม ยี่สิบ หน่วยงาน ได้เห็นภาพรวมของปัญหาและอุปสรรคได้เห็นภาพรวมของศักยภาพของประเทศได้เห็นภาพรวมของแนวโน้มของโลกและในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงาน การใช้พลังงานทดแทนการใช้พลังงานทางเลือกที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าและระบบโลจิสติกส์ของประเทศ จึงเห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทย จะต้อง นำแนวคิดการปฏิรูปประเทศ ในเรื่องของการปฏิรูปพลังงาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การส่งเสริมพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้สอดคล้องกับศักยภาพประเทศที่มีอยู่ และจะช่วยส่งเสริมการลงทุน การประกอบธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ดังนั้น เพื่อให้บรรลุสู่วิสัยทัศน์การปฏิรูปประเทศของสปช.และ การออกแบบกรอบความคิดหลักของกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานของ สภาปฏิรูปแห่งชาติ จึงได้ นำเสนอรายงาน ต่อที่ประชุมสปช.โดยในส่วนเนื้อหาของรายงาน ในส่วนต่อไปนั้นกระผมขออนุญาตต่อท่านประธาน ที่ให้นายเจนนำชัยสิรินายดุสิตเครืองาม นายธรธำรงนาวาสวัสดิ์ และกรรมาธิการท่านอื่นๆของกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานและอนุกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนและการอนุรักษ์พลังงานได้เป็นผู้นำเสนอต่อไปครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายเจนนำชัยสิริ ฐานะ อนุ เลขานุการคณะอนุกรรมาธิการ ปฏิรูปพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนและ การอนุรักษ์พลังงาน ขอนำเสนอรายละเอียดของการศึกษา เรื่องการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยดังต่อไปนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการศึกษาก็เพื่อส่งเสริมการใช้การผลิตและการวิจัยพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าให้เกิดขึ้นในประเทศ โดยมีคำขวัญของโครงการว่ายานยนต์ไฟฟ้าไทยก้าวไกลสู่อาเซียน ดังที่ท่าน ประธานคณะอนุกรรมาธิการคุณณรงค์กรพลบุตรได้ กล่าวไปแล้วนะครับว่า ในขณะนี้ประเทศต่างๆในอาเซียนที่มีฐานการผลิตยานยนต์เนี่ย ก็เริ่มที่จะมองเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเป็นทางเลือกเป็นสินค้าตัวใหม่ เป็น New Champion นะครับในประเทศไทยเรา หลุด กระบวนนี้ไม่ได้นะครับ โดยที่เรามีความพร้อมมีศักยภาพพร้อมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราก็จึงได้นำเสนอเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าเป็นประเด็นที่เป็น Quick Win นะครับเนื่องจากเราเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่จะต้องเริ่มปฏิรูป การผลิตยานยนต์ในประเทศไทยโดยมีสัดส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง ประเด็นในการศึกษานะครับก็คือการเราต้องศึกษาภาพรวม และสถานภาพของยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยและเทียบเคียงกับในต่างประเทศนะครับศึกษาถึงความพร้อม และข้อเสนอของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งศึกษาถึงการประเมินผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ด้วย เราไม่ได้ทอดทิ้งอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เรามีอยู่เดิมนะครับแต่เรามุ่งที่จะต่อยอดและพัฒนาให้มีความ สามารถมีความกว้างไกลมากขึ้นนะครับ เราต้องศึกษาถึงแนวทางการวิจัยและพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับรวมทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้า อย่าลืมนะครับว่าการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องมีการประจุแบตเตอรี่ นะครับเพราะฉะนั้นสถานีประจุแบตเตอรี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เราอาจจะมองว่าสามารถที่จะใช้สถานีประจุที่บ้าน ก็สามารถทำได้โดยสะดวกแต่ขณะเดียวกันการใช้งานที่เป็นรถยนต์ใช้งานก็จำเป็นจะต้องมีสถานีประจุที่มีอยู่ทั่วไปสามารถที่จะใช้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่เป็นสาธารณะ วิธีการศึกษานะครับเราได้ทำการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นจากเอกสารวิชาการแล้วก็เอกสารจากหน่วยงาน ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ยี่สิบ หน่วยงานด้วยกันนะครับ มีเครือข่ายพัฒนาศักยภาพไทย หน่วยงานนี้เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ได้ทำข้อเสนอ ในเบื้องต้นมายังสภาปฏิรูปแห่งชาติ หน่วยงานที่สองคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หน่วยงานที่สามสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเพราะว่าเป็น เอ่อเป็นต้นคิดต้นวางแผนในเรื่องของแผนการใช้พลังงานของประเทศ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานอันนี้เป็นหน่วยงานปฏิบัติ ที่มีความชัดเจนนะครับที่จะต้อง ดำเนินการเพื่อที่จะทำให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็ใช้พลังงานทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ก็เป็นผู้ที่จะต้องดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมนะครับเป็นสิ่งเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนอันนี้ชัดเจนนะครับว่าถ้าต้องมีการลงทุนใหม่ๆทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยก็ได้มีการศึกษาในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเราก็ เรียนขอคำชี้แนะจากทางสำนักงานด้วยนะครับ ทางกรมสรรพสามิตนะครับเป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีสรรพสามิตยานยนต์นะครับยานยนต์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับมีภาษีสรรพสามิตอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็เราก็จะมาดูว่ามีข้อแตกต่างไหมจะมีข้อสนับสนุนอะไรไหมที่เกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นได้ กรมศุลกากรอันนี้เป็นเรื่องของการนำเข้านะแต่ว่าเราก็อาจจะต้อง มีการนำเข้าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบตเตอรี่นะครับในกรณีที่เรายังไม่สามารถที่จะผลิตได้แต่แน่นอนเราก็ต้องมุ่งหวังนะครับที่จะสามารถที่จะผลิตชิ้นส่วนต่างๆได้ในประเทศไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าภูมิภาค อันนี้ท่านก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกำลังไฟฟ้าที่จะให้เพียงพอสำหรับการประจุ แบตเตอรี่ของรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับ พร้อมทั้งเครือข่ายที่จะต้องมีการเดินสายมีการตั้งสถานีประจุไฟฟ้าต่างๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ถึงแม้ว่าเขาจะขายน้ำมันนะครับขายแก๊สนะครับแต่ว่าเขาก็มีการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเพราะว่าก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงแม้ว่าเราจะใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าต้นต้นทางที่ผลิตไฟฟ้าก็ยังมาจากแก๊สมาจากน้ำมันอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นทางปตท.ก็มีส่วนเกี่ยว